สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้แม่นสะบากำลังเตรียมเด้อพี่น้อง กำลังสิเตรียมเอาเครื่องเนาะ มีเสื้อกันหนาว หัวลมออกแล้วเนาะ มีเสื้อกันหนาว แล้วก็มีไข่หนึ่งเตะเนาะ สะบาสิเอาไปให้ท้าวกบเนาะ โอเคเด้อ เฮือนใกล้ๆ กันนี่แหละพี่น้อง เฮือนอันอยู่แถวบ้านสะบานี่ มีไข่ ก็มีเสื้อกันหนาวเนาะ เพราะว่าหัวลมออกแล้วพี่น้อง สะบาสิเอาไปให้เนาะ เพราะว่าอยากให้แต่ดน แต่ว่าสะบาก็บ่มีโอกาสเนาะ ช่วงนี้มีเงินเดือนออกแล้วก็เลยว่าสิเอาไปนะ ไป สิเอาไปให้แบ่งปันกันเด้อ สะบาก็บ่ได้มีหลายดอกเนาะ แต่ว่าน้ำจิตน้ำใจพวกเฮาก็สิแบ่งปันกันเนาะ เอาจับ แบ่งปันกันคนละเล็กละน้อยเนาะพี่น้อง คือเราเป็นคนอันบ่สมบูรณ์เนาะ คันสิเว้าก็แม่นอันพิการหั้นแหละ แต่ว่าสะบาก็ยังบ่ฮู้ละเอียดว่าเป็นพิการมาแต่เกิดบ่ หรือว่าอัน แล้วเฮาก็เป็นเนาะ เดี๋ยวเฮาไปถามเพิ่นเลยเนาะ ไปถามทางครอบครัวเพิ่นเลยพี่น้อง โอเคเนาะ ตอนนี้สะบามาฮอดเฮือนอันท้าวกบแล้วเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันสะบาก็อยากมาช่วยเหลือ เพราะว่ามาเลาะขายผักขายไข่แถวหมู่บ้านนี่ก็เลยเห็นเพิ่นเนาะ เพิ่นเป็นคนที่ว่า คันสิเว้าก็บ่แม่นพิการมาแต่เกิด เป็นพิการตอนที่ว่าใหญ่มาแน่แล้วเนาะ เพิ่นสักยาแม่เพิ่นว่าเนาะ แต่เพิ่นก็ไปบ่ได้หั้นนะ สะบาก็เลยว่าเห็นก็เลยว่าอยากมีหยังก็อยากแบ่งปันเนาะ ผ่านมาก็อยากแบ่งปันคือกัน แต่ว่าสะบาก็บ่มีหั้นนะพี่น้องเนาะ อันนี้มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่มาให้เพิ่นเนาะ มีไข่หนึ่งแตะ แล้วก็มีเสื้อกันหนาว เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มออกสู่หน้าหนาวแล้วเนาะพี่น้อง หัวลมออกแล้ว สะบาก็มีของเล็กๆน้อยๆที่มาให้เพิ่นเด้อเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง มีไข่หนึ่งแตะกับเสื้อกันหนาวนะ มา ขึ้นทาง ขึ้นทางนี้
ขึ้นโลด ขึ้นโลด ขึ้นโลด
สบายดี
สบายดี
โอ้ เห็นหุงอยู่บ่เลยลูก เฮามาตอนกลางคืนนี่เนาะ โอ้ ข้อยสิมานั่งมื้อนี้เด้อ มันบ่ลอย เออ จังใด
สบายดี
สบายดี เห็นดิ
สบายดีอยู่
เห็นอยู่บ่ลูก เดี๋ยวเจ้ากะขึ้นมาได้ไหม หรือสิตั้งเอาบ่กล้อง
ตั้ง ตั้ง
อันนี้ ไม่ใช่คุณแม่ เสื้อ ข่อยได้ไข่ให้เจ้าเด้อ ข่อยขายไข่ ข่อยเอาไข่มาปันเจ้ากินเนาะ บ่มีหลาย แต่เป็นน้ำใจจากข่อยเด้อ
ขอบคุณ ขอบใจเด้อ
เจ้า เจ้า อันนี้เป็นเสื้อกันหนาว บ่ฮู้ว่ามักหรือบ่มัก ชื่อกบเด้อ เพิ่นชื่อกบเนาะ สบาย บ่ฮู้ว่าใหญ่หรือน้อย แล้วข้อยก็กะว่าหากะโตละ
บ่ดี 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 บ่ดี
ไปใสเนาะ นี่สบายได้เสื้อกันหนาว นุ่งอันย่านเอาหนาหลาย เพิ่นย่านเพิ่นฮ้อนเนาะ เสื้อกันหนาวมาให้เพิ่นหนึ่งโต ปันกันกับลูกกับผุละโต
เออ
ซื้อให้ลูกสาวผุละโตคือกันเลยนุ่ง
เออ
เออ
อัน
ไป
ก็จะ
ขอบใจเด้
เจ้าเจ้าบ่เป็นหยังขอบใจแปลงฟันบ่เคยให้การจะเถื่อบ่เคยให้เนาะ
อ เออครับ
อันนั้น จะปีแล้วก็สามอายุ
หนึ่ง36
36 ปีเนาะ
ไอ้นี่
เออเล็กคือบ่มาพี่มาเขา นะ
ไอ้อยู่ที่แรกเด้
โดยสาธุอยู่ดีมีแฮงคือกันเจ้าสุขภาพแข็งแรง
อ บ่ขอบใจเด้อ
เจ้าเจ้า
ไอ้ นี่
อันเว้าเพิ่นก็สิบ่แจ้งไปแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าคือสิฟังเข้าใจเนาะเพิ่นก็ขอบใจนำสบาที่ว่ามีน้ำใจ
ขอบใจขอบใจ
เจ้าแล้วก็อันนั้นอายุเพิ่นได้36 ปีแต่ว่าเป็นนี่จักปีแล้วเอื้อย
โย ตอนนั้นมันได้ปีหนึ่งปีปลายมันเป็นแต่แหละ
โอ้เกิดมาได้ปีหนึ่งปีปลายเลยซักยาเนาะ
อืม เออปีได้4-5 เดือน
ซักยาเลยอันนั้น
กะกะกาย
ฮะ
กระเพาะ กระเพาะก็มาคืนแล้ว
แล้วไปซักยาอันน่ะที่กระเพาะฮะ
เออ
โอ้
กะกะกินได้เก็บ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 เอง
อ๋อ
เวลาว่าเก็บ
โอ้มากับมาค่ำเนาะพี่น้องมามื้อนี้มาค่ำเลยแต่ว่าอัน เนาะเพิ่นก็อยู่นอนเจ้านอนอยู่นี่เลยบ่
น้อยกี่
คือบ่ขึ้นนอนเฮือนเทิง
บ่ไปคือ
บ่อยากขึ้น
อืม
นอนกับไผเลยอยู่นี่ค่ะ
งอกแม่
นอนกับแม่
กับพ่อ
ยามหนาวนี่มันก็สิหนาวแล้วเนาะเอื้อย
เออ
แต่ว่ามีผ้าปกแม่นบ่
ค่ะอันนี้แหละขังนอนนี่แล้วเพิ่นนอนหันเขาก็นอนนี่แล้ว
แต่เฮาก็ว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่อันเอาเพิ่นขึ้นเทิงเฮือนหลังจากที่ว่าขึ้นเฮือนตัวนี้แล้ว
มัน
ไปอยู่บ่ได้
มันอยู่บ่ได้มันฮ้อนมันฮ้อนมันอยู่ในเฮือน
ฮ้อนบ่ โอ้
การแก้กับกี้
มันหันใจมาติดอะเด้หั่งนอน้ว่า
โอ เพิ่นอยากอยู่แบบอากาศโล่งๆไปสิเนาะ
มุดมัวมุดมัดเออแบบอยู่บ่อนนี่แบบมันสะดวกสบาย
บ่มักอยู่เฮือนแบบนั้น
คืออยู่เองเออคือเพื่อน
เป็ดอีสัตว์แล้ว
อีกก็ควร
เออไม่เต้ากระปุ้นมันเพชร
นั่น
แบบนี้อันอยู่แบบนี้เพิ่นเคยอยู่แบบนี้แล้วก็เพิ่นก็สบายเนาะอยู่แบบนี้นะ
เออ น่า
สบาย
เอานี้แม่เอานี้แม่เขาว่านะเขากล้องไปอันนั้น
ก็เลยอยากอยู่แบบนี้เนาะ โอ้ อันนั้นครอบครัวเพิ่นก็บ่แม่นว่าอัน
บ่แม่นก็พูดไง
บ่ฮะ
บ่แม่นสมบูรณ์ได้เพิ่นว่าเด้แฮงว่า
บ่แม่นก็พูดไง
แฮงว่าเป็น
คน ครอบครัวอันครอบครัวเพิ่นก็อันมีอยู่เนาะแต่ถึงบ่ถึงขั้นว่าแบบ
บ่อยากก็พูดมาไกลไอ้
บ่อยากสมบูรณ์ปานใดเพิ่นว่าเนาะ
เออ
อันพ่
เป็นอยู่ได้
อแม่ก็อยู่อัน
เป็นกรรมกรไง
เป็นกรรมกรโอ้ยเราเห็นว่า
อายุว่ากินไง
หาอยู่หากินเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอัน
เออ
เฮือนใกล้ใกล้กันกับสบาเนาะแต่ประมาณ100 เมตรพี่น้อง
งับคือกันไง
อันนี้ก็ แม่นฮักมาเรื่อยๆสบากับมาเลาะเนาะ
อะ กันไง
โอ้ฟังฟังแล้ว
ก็เลยว่าอัน มีโอกาสเนาะมีโอกาสก็เลยเอาอันนี้มาให้เนาะเป็นแบ่งน้ำใจเล็กๆน้อยๆบ่มีหลายสบาก็อยากให้หลายคือกันเนาะทุกอย่างที่เป็นยุคเป็นยาอิหยังก็แต่ว่าเฮาก็ยังเบิ่งกันไปนั่นนี่แหละเพราะว่าสบาก็ หากินคือกันเนาะเพราะว่าเงินเดือนเฮาก็บ่หลายจังซี่นะบางเทื่อครอบครัวเพิ่นก็ อันก็มีคือกันเนาะพอได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มันบอกก็บ่ได้อยู่ละล่าเนาะพ่อแม่เพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็พ่อก็ไปหารับจ้างนำแม่นบ่
รับจ้างแล้วเพิ่นก็ได้ <laughs> ขาเจ็บขานี่เด้เพิ่นบ่ได้นั่น
รับจ้างนำเนาะนี่อันนั้นเป็นแม่เพิ่นลูกอันซ้ายไปแน่อันนี้แม่นี่
<laughs>
สบายด
ขาเพิ่น
ีแม่เล็ดเนาะ
แม่นแหละ
ชื่อแม่เล็ดเป็นแม่ของเพิ่นนี่ เพิ่นผู้จักคนก็เอื้อยลูกเจ้า
บ่อยู่เก็บ
สี่คน
ฮะ
บ่ก็เลย
สี่
สี่บ่ทั้งหมดอ่ะ
ก็ยัง
สี่
มีแต่
ก็
สี่
เท่าหยดเท่าน้อยเนาะ
เธอเยอะเท่าน้อยโรงแรมเด้สี่คนมันยิงผู้เดียว
มีสี่คน ผู้หญิงผู้เดียว
ไฟกับพี่ผู้นึง
อันนี้ก็เห็นหุ่งอยู่บ่ลูกอันนี้เป็นสภาพเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นเคยอยู่มาแต่น้อยแล้วเพิ่นก็อยากอยู่เลยเนาะมีเฮือนที่ว่าแม่เพิ่นสร้างขึ้นใหม่แต่ว่ามื้อนี้มืดแล้วเนาะมื้อหน้าจะสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
เออ อืม
อันเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเฮือนดินหลังวิลาหลังนึงแต่ก็ยังบ่แล้วเนาะเอื้อย
อืม
ทางในเดทาสีแล้วบ่
บ่บริทาสดทาสีหยังโบกห้องกับโบกห้องโบกในซื่อยังบ่แล้ว
ยังเนาะแต่เพิ่ นบ่อยากขึ้นอันนี้ค่ะเพิ่นบ่อยากขึ้นเองเพิ่นบ่มักอยู่แบบนั้นเนาะอยู่แบบนี้มันสิสะดวกสบายกว่าแบบอากาศโล่งกว่าเนาะ
อืม เออ เออแม่น
อยู่นั่นน่ะแม่นอันเพิ่นอึดอัดว่าซั่นซะมันปิดเด้เนาะ
อืม
หาแก้ก็เมื่อกี้
เอาขึ้นไปอยู่ว่างมันน่ะนะโอ้ยเพิ่นลงลงลงหายใจบ่ติดพากันอุ้มขึ้นนะ
แล้วก็เลยแม่มาอยู่นำมานอนนำเนาะ
อืมเออ
แต่ว่าอันบัดนี้เด้การกินข้าวกินน้ำเฮาบ่ได้คลำเนาะเรากินได้ตลอดกินหยังทุกอย่างได้
บ่กินได้เบิด กินได้เบิด
แล้วกิ๊ก บุเฟก กิ๊กไก่เวิร์ก
เออ
แต่ว่า
กิ๊กไก่คือผู้เฟกกิ๊กบ่ไก่
เผ็ดเลยกินบ่ได้กินได้เบิด
อ๋อ
<laughs> เนาะ
ไปนี่มันธาตุไปเนาะกระทูดกระถาไปฮอดไสไปฮอดบ่ผู้
เออโทษไอ้ ฮอดนั่นแล้วเด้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 
โอ๊ยเนาะ
บ่ไปก็ได้อยู่เรียนจะเมื่อยเนาะ
ดึกไปได้ <laughs>
อยู่นี่ก็ได้แต่ว่าเฮาไปได้สมมุติอยากไปบ่มีไผอยู่นี่ไปช่วยตัวเองได้เนาะ
เออ
ได้อยู่
ได้ดึกไปในนั่นแหละไปทาง
โอ้ แข้งขาเฮานี่มีบ่ทอแต่ว่าเฮาไปบ่ได้เนาะ
เออ
เออแข้งขากระจ้อง
มันจังบ่เอื้อยหรือว่าเคลื่อนได้แข้งขาเรา
มันจ้อง แข้งขามันเหยียดบ่ได้นั่นนะมันจ้องแบบ
มันจองโอ้เอ็นจองเอ้าซักยาจากเบื้องจ้ะ
เอ็นมันจ้อง เอ็นจ้องมันเลย เบิดช่อง
โอ้
อ้าวปอดขึ้นแล้วก็เอาไปนอนห้องหมอแข็งนี่แหละตะกี้แพทย์ตะกี้มีแต่แพทย์ชะตาหลายได้
กระทายไปหาแม่เพิ่นว่าเวลาแม่เพิ่น
อืมแพทย์อันนี้ฮะ แพทย์อันเนี่ยเพิ่นซักมีแต่
มัน บางทีเอาเบื่อก็เบื่อไงเขาก็อีกเป็นเบื่อไง
เดี๋ยวนี้ได้
มึง
เป็นเมื่อยเนาะ
เออ
เป็นเมื่อยแต่ว่าไปกวดบ่มีพยาธิหยังอีกบ่เพิ่นน่ะ
บ่ได้ไปคันว่าเป็นแล้วมีแต่เอาแพทย์หมอมาซักยาอยู่เรือนกันไข้
บ่
บางที
ซักยา
อะไร
เบื่อก็เบื่อ
มีแต่ซื้อยา
ซักยาดีเมื่อยบ่
ซื้อยายังยายังมาให้กินแล้วก็
ก็ พี่แค่ว่าเกิดก็กูไม่เบื่ออ่ะ
เป็นเมื่อยกระเพาะเนาะ
อืมกระเพาะหนึ่งเออแม่น
บางเทื่อกินข้าวบ่เป็นเวลา กินข้าวได้ป้อนบ่เอื้อยหรือว่าเพิ่นกินเอง
ป้อนป้อนป้อน
ก็ไม่อยู่
โอ้ได้ป้อนเนาะ
ป้อน
ก็ไม่อยู่ ก็ หากันกินแค่ข้าวยาว
กินข้าวเจ้าแม่นบ่
ก็จากแล้วคนนั้น
บัดห้องน้ำห้องในเด้ต้องได้ให้เพิ่นอยู่นี่เลยบ่
พูดไป
อยู่ไปนะ
คนเด็กน้องไม้พูดไปแล้วลงหันแล้วเขาเมียน
โอ้ ไปยากเด้เนาะ
ไปยากมันก็จมบ่ไว้ได้เฮาผู้เป็นแม่กัน
หั่นแหละจะว่าคันขึ้นไปอยู่พุ่นเพิ่น
อันนั้นแหละมันยาก
มันก็แฮ่งยากเนาะ
มันยากอาบน้ำอาบใน
มันก็อยู่นี่
นี่เฮาเป่งน้ำมาโลดแล้วเฮาอาบให้โลด
อาบอยู่นี่เลยเนาะโอ้ สบายอยู่นั่ง
เฮาอาบน้ำให้มันสบายขึ้นเทิงเฮือนแบบอาบน้ำมันยากเด้ น้ำเฮามันสิลงอันนี้มันสบายเฮาอาบแล้วแล้วมันลงตามดินน่ะสบาย เอาเขาว่าเอาผู้เป็นหมอมีถ้าหมอมีแล้วว่าคนอื่นน่ะเบิ่งก็จะนอนในเฮือนดินน่ะก็จะปะมันก็จะไปพ่อแม่ก็ไปเฮ็ดลาเหตุการณ์ปะนอนอยู่มันนอนมันอับในดินมันแน่อันนี้มันเปื่อยมันหยังมันเปื่อยมันอันได้เขาว่า
แม่นแหละ บางเทื่อมันก็บาดมันหยังเนาะ
มันเปื่อยนุ่งทรงนุ่งเสื้อยังเปื่อย
อันนี้เด้แล้วนอนแบบนี้สะดวกกว่าแม่นบ่บ่อัน
นอนแบบนี้มันสบาย
บ่ปูสาดบ่ปูหยังเลย
มาเกลือกระปู
บ่ได้ปูกังเว้นบัดนอน
เออบัดนอน
กลางคืนน่ะปู
มาเกลือกระปู
บัดสินอนแล้วปูเนาะ
กลางคืนละปูแล้วก็ใส่เพชรเพิดให้
กลางเว้นแล้วก็บ่ต้องนอนเนาะอ๋อ
มันหนาวๆแล้วเราใส่เพชรเพิดให้เพิ่นอัน นั่นมันจะนั่น
บัดจักหน่อยนี่เนาะหนาวนี่ขนาดเฮาอยู่เฮือนปิดก็ยังว่าหนาวเด้บัดนี้ดังไฟเลยเนาะ
คันมะนาวแห้งๆเลยได้เอาเตาได้สุดก่อนชุดหนึ่งหาหนาวๆเลย
เฮาบ่ยอม สิบ่ยอมขึ้น เออ
เอาเตามาแล้วก็น้องไส้ก็ไปหาซื้อถ่านมา
แล้วบอกอ่ะกูเกลือ
เอานั่น
ก็ บอกอ่ะกู เอาไปคือ
เขาบอกให้เพิ่นเอาขึ้นเขาบอกน้องว่าเอาขึ้นเฮือนเขาบอกมันบ่ขึ้น
เอากูเป็น
เพิ่นน่ะบ่ขึ้น
บ่ขึ้น
คน
เออ
เขาบอกให้เอาขึ้นเพิ่นบ่ขึ้นแล้ว
ไว้ ย่านจังหนาวเนาะคันว่าน่ะก็ขึ้นเฮ้ยคันหนาวแฮงกะ
มันบ่ขึ้น เนี่ยได้
ขึ้นไป ไปไม่ได้เขาไปยกยากนะ
บ่จะไปหันไป
ขึ้นยาก
อีก
นี่ยาก
ลงยาก
เยอะไป
บ่อยากให้มันจมหมู่นั่นนะมันก็แบบว่าอยู่ในนี่มันสบายถ้าบ่จมมันยัง แบบว่าเฮาอาบน้ำมา
ลูกก็ว่าเอ้าแม่เจ้าสิเอาไปให้ไผเอาไปให้ไอ้กบเอาไผคือไอ้กบเออจุมเจ้าบ่ไปเห็นและเจ้าบ่ได้ไปนำแม่แม่ไปเห็นตลอดหยังนะเราเป็นคนไปบ่ได้ลูกผลิตนี่ว่าแต่ว่าเพิ่นก็สิฮู้แต่เขาตะเลมเท่านั้นคนบ่เห็นเนาะตัวนี้
มักบักกระเจ็บคอเงา
เจ็บท้อง
นี่ก็กระเจ็บ
กิน
มักจะเจ็บท้องมักเจ็บกระเพาะ
คือว่าแล้วบางเทื่อแม่บ่อยู่เนาะกินข้าวบ่เป็นเวลาสิเอามาปะไว้ให้เพิ่นคือว่าแล้วเพิ่นกินบ่ได้เนาะ
กินข้าวบ่เป็นเวลาลางเทื่อว่าแบบเฮาไป กินบ่ได้คันเฮาบ่เว้นแต่พ่อแม่ป้อน
ต้องมีผู้อยู่นำคันว่าฮอดยามกินข้าวเนาะ มีบางครั้งเจ้าบ่อยู่เด้ซะ
ลางเทื่อบัด
เปลี่ยนกันแม่นบ่
มีเวียกซะคือแบบว่ามีบุญมีดองบ่พี่น้องหั่นข่อยผัดลางเทื่อพ่อก็ไปหั่นไปนี่ซะเพิ่นไปเพื่อเพิ่นสิมา แต่สิได้กิน คือเฮาผัด
บ่อยากใกล้บูอะไรอะ
คันเฮาบ่อันนั้น
เป็นได้
ใกล้บูก็ใกล้บู
เก่งสิเป็นหยังไผสิเฮาสิได้ไปใกล้ไผอยู่เฮาก็อยู่
บ่ใส่หมู่หลายมันเกรงใจ <laughs> นะ
เออบ่อยากใส่หมู่ โอ้บ่อยากใส่หมู่อ้าวบ่ใส่หมู่เฮ็ดได้เฮาเฮ็ดบ่ได้ก็หมู่ก็ช่วยเฮาจังซี่แหละเนาะ
เนาะตัวเองบอกว่าคนดมันนี่แหละมาตัวเองว่าถ้าอยากกินน้ำกินหยังก็ว่าบอกว่านี่นะ
เออ เออใครอยู่ยังมีเฮือนอันพี่น้องอยู่ใกล้เอิ้นเอา
บอกเขาว่าอันนี่ลูกหลานลูกเขานี่แหละลูกเขา
เออ น้ำเนาะเฮาก็ต้องได้เอาให้เพิ่นกินแม่นบ่
น้ำนี่ ใส่จอกแล้วก็เอาท่อดูด
โอ้ เออๆ
เอาให้กิน
ไม่กล้าบอกว่าเยี่ยวเกี่ยวอยู่
ไผ
ไม่เข้าก็ว่ากี่
<laughs> ไผ
ก็มาอยู่ไม่เกี่ยวของ
เออแม่เฒ่าไข่
คือ
เออ
ไปกับใครไง
เราบ่ได้สู่ออกมาแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
แล้วเฒ่าแห้งแล้วเราบ่ออกมาดอก
เรา ก็ซ้ำเลยดิ
อืม
ยามเกี่ยวข้าวบางเทื่อลูกเราพามาอยู่อันโดนๆเราจะออกมาเราจะออกมาเบิ่งแล้วก็ออกมา
อืม เออ
เราบ่ได้สู่ออกมาโอ้ยเพิ่นยังจื้อเฉยเนาะ
เออบ่ได้ชูออกมาคือวางหันได้เออจื้อยังว่าสมองดีๆเบิดอืม
อืม สมองดีเบิดทุกอย่าง
แล้วอยู่ที่แม่กู
อยู่ดีมีแฮงอยู่หาตามภาษาผู้เฒ่าหั่นแหละเราก็
เออ
อืม
เจ็บออดๆแอดๆแค่นั้นแหละ
เออ
ก็บ่ถึงขั้นว่า มันแฮงแล้วยังกระซ้ำกระเสริมไปอยู่เฮ็ด
เออ
เราดุคนดุเนาะ
บอยมาเกี่ยว
อืมหึ
บอยกูบอยก็คือ
เออเราบ่ได้ออกมาเราบ่ได้ออกมา
บ่เห็นแล้วแต่ถึงเราบ่ได้ออกมา
เออ
คันออกแล้วก็ออกทางเทิงพู้น
เราบ่สู่ออกมา พูดแล้วขึ้นเมื่อทางภูแล้วออกพูด
เออ
เราบ่สู่มาแต่เก่าเราลงมานี่เลย
มีวิทยุมีวิทยุน้อยไว้อันแก้เหงาเนี่ยหั่นน่ะ
เอา เออเอาเพิ่นอยากได้ข่อยแล้วซื้อมาให้หั่น 150,000
เออ ซื้อใหม่ๆหรือบ่
เออซื้อของก็ซื้อใหม่ๆนี่แหละ
อืมๆตะกี้เด้ซะ
ตะกี้อันพ่อนะเอาไปพังนะหน่วยหนึ่งมันเพ
อืม
ซื้อหน่วยได้กับพ่อนะพังพ่อเวลาพ่อว่าเออ
อันนี้ก็โทรทัศน์ของเพิ่นโทรทัศน์ประจำตำแหน่งเพิ่นเนี่ยน่ะ
อย่าใกล้กองกลางคือกองกลางเลยอยู่
พ่อได้
จานมันเป็นหยังข้าง
กล่องมันตัวหนังสือมันอัดอะเด้อันบีบเอาไปเลยเพิ่นว่าอยากได้กล่องใหม่เพิ่นว่าอันนี้นะ
อืมอืม
อันนี้มันอันนั้นไปหาไปขอกล่องเขามาอันนี้กล่องของมันใส่บ่ได้
อืม อืม เป็นจั่งใดเด้เพิ่นแม่เพิ่นเอาน้ำให้กินตัวนี้น่ะ มือก็อันน่ะช่วยบ่ได้ มือก็เป็นพร้อมกันบ่เออเล็ด
โอ้ยมือมันนั่นมันตั้งเบิดเลยแหละ
เออเส้นเนาะ
เออมันเสร็จ ตะกี้เขาก็เอาไปแล้วบำบัดบำบิดเขาก็เมื่อยบำบัดอยู่รักสองตะกี้
อืม อืมอืม อืม
เขาว่าเอาไปบำบัดทางศูนย์นั่นพิการยังเรียกเขาก็เอาไปเขา
อืม
ไปเขาก็เจ็บก็เจ้าบีบก็เจ้านวดก็เจ้าอันนั้นนะมันเจ็บ
อืม
ไปคนงงมวยแกงกู
ไป หมอแข็งก็จะบำบัดได้ตะกี้หมอแข็ง
อืมอืม แต่ว่าอันนั้นบ่ได้บ่เซาเนาะเฮ็ดบ่ถึกมันอันน่ะมันเส้น
อืม อืม
อืม ก็อยู่แบบนี้ก็สบายไปแนวหนึ่ง
อืม
คันบ่หนาวแฮงมีแต่ดังไฟหั้น
เออ
ไงปวดก็
แหละเนาะ
โอ้ย
กลัวไงเยอะ
หึ
เนี่ยปวดก็ไม่กลัวไง
ฝนตกก็หัวบ่
ปวดอยู่เออ
เออฝนตกเพิ่นหัวเนาะนี่
แต่คนมันลมคันบ่ลมบ่หยังบ่เป็นหยัง
ในหลังคาเรือนเพิ่นอยู่ ลมแฮงก็ใครอยู่มันบ่สูงปานใดเนาะ
นะ
อันนี้คือ นี่โทรทัศน์ประจำเพิ่นมื้อนี้คือบ่เปิดโทรทัศน์น่ะ
ยังบ่ได้เปิด
ยังบ่ฮอดโมงเบิ่งบ่ โอ้ยจะเบิ่งโทรทัศน์แฮงเบิ่งได้
เอาวักมือก็วักเอา
ไผซะนอนอยู่พุ่นน่ะยังมีผู้นอนบ่ทางน่ะบ่แม่นบ่
บ่แล้วเพิ่นนอนพุ่น
วักมือก็วัก
เออ
ข่อยนอนกับเพิ่นอยู่นี่เพิ่น
เอา
ฮะ
ก็นอนกลางมุ้ง
แล้วก็ว่าวักมือก็วัก
อันก็เจ้านี่
ตื่นเช้าแล้วเปิดฟังธรรมะอยู่โทรทัศน์หรือวิทยุ
มาทำมา เออ ในโทร
วิทยุก็ได้เกลือก็ได้
เอ
เปิดใน
อเปิดฟังธรรมะเนาะ
สไลด์เปิดในนี่นะในโทรทัศน์
อืมๆๆ เพิ่นเปิดฟังธรรมะทำหยังในเพิ่นก็ได้ เนาะอยากไปงานบุญ อยากไปงานบุญบรรทัดอิงหังนี่ฮะเนาะเพราะว่าอัน ปีนี้กับปีกายนี่เพิ่นว่าได้ไปบุญช่วงเฮือแล้วน้องชายพาไปเลาะเนาะปีนี้เพิ่นอยากไปอันบุญธาตุอิงหังบ่ฮู้ว่าสิมีผู้พาไปบ่เนาะ คันซั่นก็ให้น้องชายและขับซาเล้งพาเลาะในมื้อที่ว่าอัน ยังบ่หลายหั่นเนาะคนยังบ่หลายมื้อทำอิฐ ลองเบิ่งเด้อว่าเพิ่นสิได้ไปบ่บุญธาตุอิงหังเนาะอยากไปเฮ็ดหยังไปไหว้พระบ่
ไปก็หู
ไปเห็นคือหมู่
ไป กูบุกแค่ไง
อยากไปให้ยาคูผูกแขนให้แต่เกิดมาบ่ได้ไปนำหมู่จักเทื่อเนาะเพิ่นว่า เกิดมาแล้วก็ไปบ่ได้เลยเด้แล้วก็อยู่ไปนี่
บ่ได้ก็เดือ
บ่ทันเห็นบ้านธาตุจักเทื่อเพิ่นอยากไปเบิ่งอยากเห็นเห็นแต่หมู่ไปเพิ่นว่านะ
ธาตุอิงหัง <laughs> เห็นแต่หมู่ไปเนาะ
ว่าก็เห็นว่า อยู่เมื่อกลางนี้ ไว้ก็เมื่อกะ
บ่เอาไปซะบ่บุญอื่น
ไปอยู่กี่
ไปบ่ตะกี้แต่ยังน้อยพาไป
แต่น้อยพาไปเนี่ย
น้อยมาไปสบายเนาะ
ถีบล้อ
ไปเมื่อกี้
น้อยมันสบายเด้
แม่เพิ่นก็ยังใคร
พอถีบล้อ
แม่ใครแต่ยังแข็งแรงอยู่แม่นบ่แม่นะ
โอ้ยอย่าว่าขีดพยาธิคือกัน
โอ้ยก็มาไง
ขี้พยาธิคือกัน
เจ็บบอกได้เลย
กระเพาะก็เป็นเลย
เจ็บว่าเจ็บแอวเลย
หักตุ้ยเนาะเบิ่งเจ้าก็เต็มอยู่เนาะ
ดูยาไง
ตอน ตุ้ยยาบ่
ตุ้ยยาพกยานะ
<laughs> ตุ้ยยา
ไปกินยาอะไรนี่ก็พกยาอะไรนี่ก็บอก
ขนาดข่อยก็ยังอันนี้กระเพาะเลยนี่ค่ะ
กระเพาะคือกันแหละนี่
ไปอาหารพยาธิประจำโต
กระเพาะ
จักสิกินหยังจังสิเซา
เจ็บ ก็ไม่ได้เราก็ดี
ย่อนักย่อนาบ่ได้ก็จังอัน นั่น
เจ้าก็ผ่าตัดเลยเนาะสองเทื่อเลยเนาะ
เอาคนผ่าตัดแหละผ่าตัดบ่เธอเดียวนี่ทงบี
เทื่อเดียวบ่บางกี่ปี2 ปีบ่
ดีมาแล้ว
โอ้ย
ปีแล้วนี่เนาะ
ปี 2 ปีไง
บ่
ไม่ใช่ข้าว 3 ปี
หลายๆปีแล้ว
บ่นะประมาณ
แล้ว
4-5 ปีแล้วเขาปาดแต่ปี2017
สอง หลังเขา ตอนนั้นช่วงนั้นน่ะ บ่เป็นหยังให้เขาพาไปบุญกะ <laughs> อยากไปบุญนโมเพิ่นก็ได้
แกง
นี่ทางนี้แจ้งงามอยู่เนาะอันนี้
แกงใส่ผักขี้สม
โอเคอันนี้ก็เป็นอันนั้นเด้อพี่น้องเนาะอันนี้เป็นคลิปการที่ว่าสบาเอามาแบ่งน้ำจิตน้ำใจให้เฒ่ากบเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนพิการเพิ่นก็ได้แต่นอนอยู่แบบนี้เด้อพี่น้องนี่ค่ะเนาะ
นะ
คันสิไปทางแถวนี้ก็แม่นเรือคานไปเนาะพี่น้องเพิ่นไปบ่ได้มีแต่กินข้าวกับแม่เพิ่นช่วยเนาะ
อย่าดึก ปานนั่นแหละก็
แม่เพิ่นช่วยแล้วก็อัน กินน้ำอิหยังก็แม่นต้องมีผู้ช่วยเนาะเราจะช่วยตัวเองบ่ได้เนาะเวลาเฮาสิไปห้องน้ำห้องในก็แม่นทั้งครอบครัวช่วยอ้ายเอื้อน้องหรือว่าแม่เนาะ เจ้าแล้วก็มีอันนี้เนาะ
เจ้าเนาะอันนี้ก็เป็น คลิป การที่สบาเอาไข่กับเสือมาให้ ท้าวกบเพิ่นเนาะซึ่งเป็นคนพิการอยู่ที่บ้านโนนสวัสดิ์นครไกรสอนที่ว่าใกล้เฮือนกับสบานี่เนาะห่างกันประมาณ100 เมตรเด้อพี่น้องเนาะอันนี้ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายเนาะผู้ที่ว่ามีน้ำใจอยากช่วยเหลือเนาะอุปถัมภ์ค้ำชูน้องของเพิ่นเนาะน้องกบนี่ก็สามารถติดต่อพัวพันได้เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าอันเพิ่นก็เป็นตาอีต้นใดลูกบ่ได้ไปบ่เป็นเนาะต้องอาศัย
เจ้าฝาก
ญาติพี่น้องนะแม้แต่การป้อนข้าวพี่น้องกินบ่ได้เลยเนาะ เจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะ สะบาก็สิขอฝากนำเบิดสู่ผู้สู่คนเป็นกำลังใจให้แน่เด้อเนาะ ทั้งเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่น แล้วก็ให้กับสะบาพร้อมเนาะ สะบาก็ได้น้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันให้เพิ่นเนาะ สำหรับคลิปนี้สะบาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง สบายดี